สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกับ pia nuch อีกแล้วนะคะ pia nuch Channel ค่ะ วันนี้นะคะ ถ่ายให้ดูความแห้งแล้งหรือความเป็นทะเลทรายของประเทศออสเตรเลียนะคะ วันนี้นะคะ อุณหภูมิร้อนสุดๆเลยค่ะ 50 องศาดีกรีนะคะ ดูสิคะเนี่ย แต่ว่าคนที่เขาอยู่ที่นี่เขาก็เริ่มชิน เขาชินค่ะ เขาชินกับบรรยากาศ ชินกับความร้อนสูงๆค่ะ เขาสามารถนั่งกลางแดดกันได้เลยนะคะ ในขณะที่ pia nuch เนี่ยหลบหาแดดเลยค่ะ ดูนี่เห็นไหมคะ ร้อนมากๆ จนหญ้าแห้งหมดเลยค่ะ pia nuch อยากถ่ายให้ดู ถ่ายให้เห็นแต่ความอุดมสมบูรณ์แล้ว วันนี้ถ่ายให้เห็นความแห้งแล้งบ้างค่ะ มันก็สวยไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ เพื่อนๆ นี่คือทะเลทรายเลยค่ะ วันนี้ร้อนสุดๆจ้า และ pia nuch ก็เลยถือโอกาสนะคะ พาขับรถชมเหมืองค่ะ โอปอไม้นะคะ เห็นไหมคะ รอบๆบริเวณค่ะ ท้องฟ้าสวยงามค่ะ ชมไปกับ pia nuch เลยนะคะ นี่ก็คือ หลุมที่เขาขุดลงไปนะคะ ตอนนี้เขาไม่ได้ขุดแล้ว เขาก็ต้องใช้ลวดหนามกั้นไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้คนเดินพลัดหลงตกลงไปนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ค่ะ แต่ขณะนี้เขายังมีการทำเหมืองอยู่นะคะ pia nuch ก็เลยขับรถพาชมไปเรื่อยๆค่ะ ไปค่ะ ไปดูพร้อมๆกันค่ะ
เสียเงินทองไม่ตาย หากเธอหามันคง ไม่สายแต่จะเสียเธอไปจะตายโดนคนหัวใจล้มละลายคนคิดถึงแค่หนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมาแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเช้าตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะหัวใจคงจะโดนทานไฟรักเผาแหลกลาย